อลังการบุ๋มปนัดดา เปิดบ้านสวนสุดกว้างใหญ่สามีทุ่มสร้างให้ลูกๆได้วิ่งเล่น บุ๋มปนัดดาพิธีกร และนักแสดงชื่อดัง เปิดภาพบ้านสวนหลังใหญ่ที่สามีสุดที่รักก็อต อาทิตย์นักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยทุ่มสร้างให้เป็นของขวัญสำหรับลูกๆงานนี้บอกเลยว่าแต่ละมุมของบ้านไม่ธรรมดาพร้อมยิมส่วนตัวสุดหรูที่เธอถึงกับแซวว่าทำเสร็จก่อนตัวบ้านเสียอีก ก่อนหน้านี้บุ๋มปนัดดาเคยเผยว่าสามีเป็นสายเปย์ตัวจริง ตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นที่ดินรถยนต์ หรือของขวัญชิ้นใหญ่ล่าสุดกับโปรเจกต์บ้านสวนหลังงามที่มีพื้นที่กว้างขวางโอบล้อมด้วยธรรมชาติออกแบบมา เพื่อให้ครอบครัวได้พักผ่อน และใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ล่าสุดบุ๋มได้โพสต์ภาพบ้านสวนพร้อมแคปชั่นขำๆว่า เมื่อมาดูบ้านสวนที่สามีสร้างให้คืออะไร ทำไมยิมเสร็จก่อนบ้าน คืออะไรเยะยะยะทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์แซวความทุ่มเทของสามีพร้อมชื่นชมในความอบอุ่นของครอบครัว สำหรับบ้านสวนหลังนี้คาดว่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ในเร็วๆนี้ ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนของครอบครัวแล้ว ยังเป็นพื้นที่ให้ลูกๆอย่างน้องอเล็ก และน้องอาเธอร์ได้วิ่งเล่นท่ามกลางธรรมชาติอย่างเต็มที่แฟนๆต่างรอติดตามภาพอัปเดตเพิ่มเติมจากบุ๋มปนัดดาอย่างใจจดใจจ่อ